อยากสำเร็จอยากรวย คุณต้องมี 5 ด้านของผู้นำที่ประสบความสำเร็จนี้ วันนี้โค้ชเอาเนื้อหาจากสิ่งที่โค้ชสอนในองค์กรในเรื่องของภาวะผู้นำมาแชร์นะฮะให้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เป็นผู้ประกอบการ ให้ได้เอา ทักษะเหล่านี้ไปใช้บ้าง ผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จได้หรือรวยได้เนี่ยเพราะว่าเขานั้นสร้างผลลัพธ์ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จได้สร้างผลลัพธ์ได้เพราะเขามีสตินะฮะคนที่ไม่ได้มีสติหรือสติน้อยกว่าเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นผู้นำที่ chaos หรือ ที่เรียกว่าสับสนหรือวุ่นวายนะอันนี้เรามาเทียบกันให้ดูว่า2ด้านเป็นยังไงบ้างโค้ชเทียบให้ดูระหว่างอันแรกนะผู้นำที่มีสติ คือด้านนี้เป็นคนที่นิ่งสงบเงียบนะฮะมีใจอบอ้อมอารีใจดีกับลูกน้องสามารถบริหารจัดการความเครียดได้เน้นตรงนี้บริหารจัดการความเครียดได้แต่คนที่ไม่มีสติเป็นยังไงเขามีความเครียดเขาเบิร์นเอาท์ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างโค้ชมีลูกค้าคนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเวลาที่ยอดขายไม่เข้าเขาคิดแต่ว่ายอดขายไม่เข้าคิดวนยอดขายไม่เข้าทำไงดีไปไล่บี้ลูกน้องดีกว่าก็ยิ่งเครียดถูกป่ะยิ่งเครียดงานก็ไม่เข้าเงินก็ไม่เข้า ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณคิดมีปัญหาสักอย่างหนึ่งเงินไม่เข้าลูกค้าไม่เข้า ยิงแอดไปแล้วไม่มีคนทักเข้ามา แล้วคุณก็ยังสติแตกอีกในการไปไล่บี้ลูกน้องให้ลูกน้องคิดว่าทำยังไงดี เขาถึงจะเราถึงจะได้มียอดทักเข้ามามีการขายได้มีโอกาสมี potential ที่สูงขึ้น พอมันคิดวนแบบนี้มันหาทางออกไม่ได้เพราะว่าคุณนั้นไม่มีสติมากพอที่จะเห็นว่าปัญหาคืออะไรทางแก้คืออะไรมันคิดวนคิดวนคิดวนอยู่แต่ในปัญหานั้น การที่คุณนั้นเริ่มมีสติขึ้นจากการนั่งสมาธิก็ตามจากการฝึกจากที่โค้ชสอนก็ตามถอยออกมาหรือยกตัวเองสูงขึ้นกว่าปัญหามีสติที่สูงขึ้น แล้วเริ่มคุยกับลูกน้องว่าปัญหานี้ น้องมองว่าแก้ยังไงได้บ้างดี ไม่ได้ไปต่อว่าลูกน้องถูกไหมไม่ได้ต่อว่าเขาเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดช่วยกันในการ มองถึงปัญหามาวิเคราะห์กันสิปัญหานี้เกิดขึ้นจากอะไรเนี่ยที่เรายิงแอดไปแล้วไม่มีคนทักเข้ามาหรือคนทักเข้ามาน้อย หรือคนมาหาเราแล้วทำไมถึง convert เขาไม่ได้อันนี้เป็น key อันหนึ่งที่เมื่อคุณมีสติเพิ่มขึ้นเน้นย้ำว่า เน้น เวลาที่คุณมีสติเพิ่มขึ้นในฐานะที่คุณเป็นผู้นำที่มีสติ คุณก็จะเริ่ม มีสติเพิ่ม มีสมาธิในการที่จะไปแก้ปัญหาต่างๆได้ คุณจะเป็นคนที่มี โฟกัสนะฮะเป็นคนที่โฟกัสได้ดี มีความชัดเจนว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไร แล้วก็เวลาที่เหมือนกับยิง ad แล้ว ลูกค้าไม่เข้ายิง ad แล้ว คนทักเข้ามาน้อยหรือทักเข้ามาแล้ว หายไปปิดการขายไม่ได้หรือ ไอ้แนวเนี่ย มันเป็นเพราะว่า คุณเองอาจจะไม่ชัดเจนว่าสินค้าที่คุณขายเนี่ยมันแก้ปัญหาอะไร มันตอบโจทย์อะไรให้กับลูกค้าคุณ ถ้าคุณยังมีสติไม่พอ วิสัยทัศน์ของคุณยังไม่ชัดเจน โอกาสในการที่คนเข้ามาหาคุณได้ถูกต้องเนี่ยมันจะน้อย มันก็จะเกิดความวนเกิดความเครียด มันก็จะเกิดความที่คุณนั้นเริ่มสติแตกเกิดขึ้น และทำให้มีการตัดสินใจผิดๆเกิดขึ้น decision fatigue คือการตัดสินใจที่เริ่มล้ากับการตัดสินใจ มันมีงานวิจัยที่แบบในมุมของผู้พิพากษาที่ต้องตัดสิน คดีต่างๆ วันละแบบ 10-20 เคส เคสหลังๆ การตัดสินใจของท่านเริ่มจะไม่คมขึ้น เข้าใจว่างานวิจัยนี้ต่างประเทศนะฮะ ไม่ใช่เมืองไทย เพราะฉะนั้นไอ้การที่เรามีการตัดสินใจเยอะๆในแต่ละวัน แล้วเรามีความล้า อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าสติของเรานั้นมันยังไม่พอนะฮะ มันยังไม่พอ คราวนี้มาดูว่าอันที่3นั้นคืออะไรนะ อันที่3เราอยากจะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น สื่อสารด้วยใจ มีสื่อสารโดยการที่ engage ลูกน้อง หรือให้ลูกน้องมีส่วนร่วมได้ เวลาที่คุณเจอปัญหาบางอย่างแล้วเนี่ย หลายๆคนพอเจอปัญหาปั๊บ คุณก็สื่อสารแบบปีแตกนะ แบบปีแตก ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พี่หงุดหงิดมากนะ ทำไมน้องทำแบบนี้ไม่ได้ พี่บอกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ ลูกค้าทักเข้ามาแล้วต้องตอบให้ได้ ต้องปิดการขายให้ได้ แต่เราเองไม่ได้มองเลยว่าทักษะของน้องในการปิดการขายอาจจะยังไม่ถึง หรือว่าสคริปต์ที่เราให้กับลูกน้องที่เราให้กับลูกน้องเนี่ย มันยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการที่คุณนั้น จะให้เขาเอาไปใช้ในการปิดการขายได้ การให้ทีมของคุณนั้นได้รับการบริหารในแบบที่คุณ ดึงดูดให้เขามีส่วนร่วมด้วย คุณเคยเห็นไหมเวลาที่ประชุมแล้วกับเจ้านายของคุณ คนที่พูดในส่วนใหญ่ในการประชุมครั้งนั้นคือเจ้านาย เคยเจอไหมเคยเจอไหมเคยเจอไหมหรือแบบคุณรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นเจ้านายเนี่ยทำไมประชุมด้วยกัน เพื่อจะหาทางออกในการแก้ไขเรื่องของรายได้เรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เรื่องทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามากขึ้นทำยังไงให้ปิดการขายได้ดีขึ้น แต่ ถามความคิดเห็นในห้องประชุมแล้วปรากฏลูกน้องเงียบ ลูกน้องไม่พูด ไม่มีส่วนร่วมเลย อันนี้คือการทำยังไงให้ทีมของคุณนั้นเขามามีส่วนร่วมนะครับ engaging เนี่ย engaging ทำไง empowering ให้เขามีพลังมากขึ้นในการให้เขามามีส่วนร่วมกับคุณ อันนี้เป็นศิลปะอันหนึ่งเลย ที่จริงๆเรียนรู้ได้สอนได้ ทำยังไงอ่ะให้ลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ทั้งลูกค้าด้วยเนาะลูกค้ามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ในการที่จะวางสเปคบางอย่างให้กับคุณ แล้วก็ลูกน้องของคุณนั้นมีส่วนร่วมในการ ประชุมกับคุณ ในการให้ความคิดเห็นในการเสนอตัวว่าพี่อันเนี้ยผมทำได้หนูทำได้หนูขออาสาไปทำอยากได้ลูกน้องแบบนั้นไหม ถ้าอยากได้แบบนั้นมันเป็นที่ตัวคุณ คุณต้องพัฒนาตัวคุณให้ใหญ่ขึ้น อย่างที่โค้ชชอบเขียน ในคอนเทนต์ของโค้ชเนาะที่บอกว่า คุณเองในฐานะเจ้าของธุรกิจคุณต้องพัฒนาตัวเอง ให้ใหญ่ขึ้น การที่คุณจะเติบโตมีเงินที่ใหญ่ขึ้นได้ จากเงินเล็กเป็นเงินใหญ่ได้คุณต้องพัฒนาตัวคุณ ในการที่คุณนั้นจะมีทักษะต่างๆเพิ่มขึ้น ทักษะหนึ่งที่จำเป็นก็คือ การให้ลูกน้องมีส่วนร่วมในการทำงานในการประชุมด้วยกันกับคุณยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสิ่งที่โค้ชแนะนำให้กับ ผู้นำในองค์กรที่จ้างโค้ชไปเนี่ย ก็คือง่ายๆเลยเวลาคุณตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้ว ตั้งโจทย์เนาะบอกโจทย์ไป บอกโจทย์ว่าวันนี้ที่เราประชุมกัน โจทย์คืออะไร แล้วเป้าหมายที่อยากได้ หรือผลลัพธ์ที่อยากได้คืออะไรอย่างเช่นเรามีปัญหาว่าลูกค้าทักเข้ามาน้อย เป้าหมายที่พี่อยากได้คืออยากให้ยอดทักเพิ่มขึ้นมาสัก 30% นะฮะเพราะฉะนั้น พอบอกโจทย์แล้วคุณถามลูกน้องต่อใช้คำถามเนาะใช้คำถามแล้วถามเขาว่า พวกน้องคิดว่า เราทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้ ยอดทักเนี่ยสูงขึ้น ยอดปิดการขายเนี่ยสูงขึ้นมีไอเดียอะไรบ้างไหนบอกมาหน่อยสิ เนาะแล้วหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่พอเขาบอกมาเสร็จปั๊บเฮ้ยอันเนี้ยลองแล้วไม่ work ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าทำแบบนั้นพื้นที่ผมเรียกว่าพื้นที่มันไม่ปลอดภัยถูกไหมเขาเสนอไอเดียมาหน้าที่ของคุณทำให้พื้นที่มันปลอดภัยให้เขาอยากเสนอไอเดียเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็แบบ ต้องจะทำไงให้ปลอดภัยอ่ะก็คืออันแรกไม่ตัดสินว่าไอเดียนั้นดีหรือไม่ดีถูกไหมฮะ เรารับไอเดียทุกอันมา แล้วก็จดไว้เป็นรายการเป็นรายการเลยถูกไหมว่าไอเดียต่างๆนั้น มีอะไรบ้าง ให้คุณจดออกมาแล้วเราก็มา ตอนท้ายประชุมก็สรุปกันว่าอันไหนเราจะทำ อันไหนเราจะยังไม่ทำ และให้ลูกน้องของคุณนั้นอาสาในการที่จะไปทำ อันนี้แหละฮะเป็นสิ่งที่เขาจะเริ่ม เอาตัวเองเข้ามาในการมีส่วนร่วมกับคุณได้หลายคนคิดว่าการที่ลูกน้องจะมีส่วนร่วมด้วยเนี่ยมันต้องมีเงินเข้ามามี incentive ทางด้านเงินเข้ามา ไม่ใช่เสมอไปลูกน้องบางคนต้องการเติบโตทางความคิด ทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นเขาหาที่ในการแสดงตัวตนออกมาในการได้เจอแสงบ้างได้ขึ้นเวทีบ้างเนาะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือการสร้างเวทีหน้าที่ของคุณคือการฉายแสงไปหน้าที่ของคุณคือทำให้พื้นที่มันปลอดภัยมากพอที่จะทำให้เขานั้นอยากที่จะเอาตัวเองออกมา อยู่บนเวทีแล้วเริ่มที่จะเป็นมือซ้ายมือขวาของคุณได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆอันนึงเลยแต่ต้องฝึกเยอะมากเลยนะในการที่จะทำและหยุดตัวเองไม่ให้ พูดเยอะเน้นย้ำหยุดตัวเองไม่ให้พูดเยอะ พูดแต่พอประมาณแล้วก็เป็นคนคอยตบ ให้ลูกน้องนั้นแสดงความคิดเห็นลงมือทำ อันนี้เป็นอันที่เท่าไหร่ละ อันที่3ใช่ไหมฮะในการทำให้ลูกน้องมีส่วนร่วม อันที่4คุณเคยเจอไหมอ่ะ emotional reactivity แปลว่าอะไร emotional แปลว่าอารมณ์ อารมณ์คือพวกอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิด reactivity คือคุณถูกกดปุ่มได้ง่ายมากเลยกับการที่ มีปัญหาสักอย่างหนึ่งแล้วคุณถูก ลูกน้อง trigger ลูกค้า trigger คุณกดปุ่มคุณให้คุณนั้นรู้สึกสติแตกขึ้นแล้วคุณก็จะ โกรธจะหงุดหงิดง่าย ผู้นำ ยิ่งสูงขึ้นคุณยิ่งต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการอารมณ์ที่เขาเรียกว่า emotional intelligence หรือความฉลาด intelligence ฉลาด emotional อารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์คุณจะต้องสามารถควบคุมอารมณ์ความโกรธของคุณได้เวลาที่คุณโกรธหรือหงุดหงิดมันมาจากตัวคุณนี่แหละ ไม่ใช่จากคนอื่นเลยมาจากตัวคุณนี่แหละมีคนลูกน้องถามว่าพี่ทำสิ่งนี้ดีไหม คุณก็คิดว่าเฮ้ย ลูกน้องต่อต้านฉัน ลูกน้องไม่ยอมทำแน่เลยโกรธลูกน้องขึ้นมาในใจทันทีอันนี้ไม่เกี่ยวกับลูกน้องเกี่ยวกับตัวคุณ ความโกรธความหงุดหงิดทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณทั้งสิ้น การที่คุณเห็นว่าคุณพูดบางอย่างไป ในที่ประชุมสั่งการไปแล้วลูกน้องเงียบ ในใจคุณอาจจะคิดว่าลูกน้องไม่ทำแน่เลย เริ่มโกรธหงุดหงิดขึ้นเสียงบอกว่าเฮ้ยพี่สั่งไปแล้วทำไมดูเหมือนพวกเธอจะไม่ทำไม่สนใจเลย จริงๆลูกน้องอาจจะกำลังคิดอยู่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มเรียนรู้ ในการที่จะบริหารจัดการอารมณ์ของคุณเอง ถูกต้องครับ แล้วสุดท้ายข้อ 5 การที่คุณเป็นผู้นำที่มีสติคุณจะต้องสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้ลูกน้องได้ให้ทีมงานได้มีความคิดสร้างสรรค์คือการ innovate เนอะคือการมีความคิดสร้างสรรค์ และสุดท้ายก็คือสร้างผลลัพธ์ออกมาให้คุณมี productivity ที่สูงขึ้น เป็นคนที่มีงานออกอยู่เสมองานออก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 แต่คนที่ ไม่ค่อยมีสติงานก็จะไม่ออกไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ productivity ก็ต่ำตามไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ฮะคือ5ด้านด้วยกันที่อยากให้คุณได้มองดูว่าคุณน่ะ มีความสามารถฝึกทักษะตัวเองมากน้อยแค่ไหนแล้วจากการมีสติมีความชัดเจน มีความสามารถในการสื่อสารและให้พลังลูกน้องได้มีความฉลาดทางอารมณ์ได้ เพื่อให้คุณสร้างผลลัพธ์ได้และวิธีมองในการที่จะบอกว่าคุณอยู่ในจุดนี้แล้วหรือยัง ก็คือดูจากฝั่งด้านลบนะฮะด้านลบ ว่าไอ้ความสติแตกสับสนเนี่ยที่วิ่งเป็นไก่หัวขาดเนี่ยไก่หัวขาดคือไก่ถูกตัดหัวแล้ววิ่งไปวิ่งมานะ <laughs> ครับ ก็คุณเครียดไหมรู้สึกเบิร์นเอาท์ไม่อยากทำงานไหมรู้สึกล้าไหมในสมองของคุณไม่อยากตัดสินใจแล้วกลัวผิดพลาดแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ถัดมาคือสื่อสารแบบปี๊ดแตกไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ทำให้ลูกน้องรู้สึกไม่อยากทำงานการทำงานไม่เป็นทีมถ้ามีปัญหาเหล่านี้อยู่เนี่ยคุณต้องเริ่ม ดูตัวเองแล้วเนาะ work กับตัวเองเป็นหลัก โกรธง่ายไหมปีแตกง่ายไหมหงุดหงิดง่ายไหมงานไม่ออกรู้สึกเผชิญหน้ารู้สึกอยากลารู้สึกอยากพักร้อนอยู่เสมอเลยเพราะฉะนั้น ให้คุณพอเห็น1ใน5ด้านนี้หรือเริ่มเห็นอาการเหล่านี้ให้เริ่มตั้งสตินิดนึงแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ หรืออยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็คิดซิว่ามีสติเกิดขึ้นแล้วคุณจะเอาด้านไหนไปใช้เนี่ยครับเป็น5ด้านของผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จกันเขามีอย่างน้อย5ด้านนี้ที่ช่วยทำให้เขาไปต่อได้อย่างมีพลังคุณเองก็สามารถฝึกได้ ไม่ได้จำเป็นต้องแบบไปจ่ายตังค์เป็นแสนเป็นล้านนะฮะคุณก็สามารถที่จะฝึกได้จากการที่เริ่มตระหนักรู้กับตัวเองว่ามีสิ่งไหนในนี้ อยู่ในตัวคุณบ้างขณะที่คุณกำลังทำงานอยู่มันแค่เป็นสิ่งที่คุณคุ้นเคยมาจากอดีตมาถึงปัจจุบันแต่มันไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณต่อคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากฝั่งนี้มาเป็นฝั่งนี้ได้แล้วคุณก็จะเริ่มเป็นปรมาจารย์มากขึ้นกับการที่จะมีสติมากขึ้นในการสร้างผลงานสร้างผลลัพธ์ออกมาทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้แบบก้าวกระโดด ใครที่ชอบเนื้อหาในแนวนี้นะครับฝากกด subscribe ฝากส่งต่อด้วยเลยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ